เปิดดวงรายปักษ์ทำนายดวงชะตาระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนา สองห้าหกห้า กับโหราไพ่ยิปซี โดยหมอลักษณ์บอกครบทั้ง สิบสอง ราศี การเงินการงานและความรัก เดือนนี้ราศีไหนจะได้เป็นเศรษฐีมาเช็คกันเลยค่ะ ราศีเมษ ไพ่เด็กถือดาบ การงานมีเกณฑ์ได้ทำงานกับคนใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือได้เข้าไปร่วมงานที่ต้องมีการแก้ไขหรือพัฒนาในส่วนนั้นๆ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัว อาจจะมีการติดขัดกระตุกกระตักบ้าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะคะ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเช็คเรื่องเอกสาร และการดูแลลูกน้องบริวารให้ดี อาจมีเรื่องให้ปวดหัวสักหน่อยในช่วงเดือนนี้ การเงินพอใช้ได้ไม่โดดเด่น แต่ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายค่ะ ดวงความรักสำหรับคนโสด อาจจะยังไม่อยากจริงจังกับใคร เพราะยังอยากที่จะคุยหรือมีสถานะแบบนี้ไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังเรื่องการมีปากเสียงปะทะคารม จากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ และเรื่องบุตรหลานในครอบครัวค่ะ เรื่องสุขภาพไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเพราะความซุ่มซ่ามหรือเล่นอะไรแผลงๆค่ะ